แม่นิวสวัสดีค่ะ วันนี้วาวาจะทำ จับฉ่ายนะคะ ค่ะแม่นิวตามสบายเลยเด้อสาวาขออนุญาตไลฟ์ ส่งงานสักหน่อยนะคะ นี่จ้า ทำจับฉ่ายค่ะ เดี๋ยววาวาจะทอดไอ้นี่ก่อนนะคะ กันนะ ร้อนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นิวค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปงานขาวดำค่ะพี่ลีบอกว่าทางเราไปเยอะแล้วก็ ขอยกยอดไปวันเผา ปนกิจเนาะวันที่20พี่ลีบอกว่าให้ไปวันที่20ส่วนวันนี้พี่น้องก็ไปเยอะ พี่สาวไปหลานไป นะคะพี่สาวอีกคนไป ส่วนแม่วาไปวันเผาแล้วค่ะ ทุกคนตามสบายเด้อค่ะสาวาขออนุญาต ส่งงานหน่อยนะคะ ต้มจับฉ่ายค่ะ คุณเสือเย็น สวัสดีค่ะ คุณเสือเย็นก็แม่นิว วันนี้เมนูจับฉ่ายค่ะ อุ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เชฟกระทะ อะไรดีอะ ตะหลิว หัก <laughs> อ๋อ บัดดี้เมื่อเช้าอาละวาด ตอนตี 5:30พ่อเขาก็ไม่เข้าใจกับพี่ชายเขาว่า เอ๊ะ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  แม่วาก็เลยบอกว่า อย่าไปเอ๊ะไปอะนะ คือถ้าเขาแบบ มีเป็นแบบนี้น้องน่าจะหิว ก็เลย ใส่นมเข้าไป1กล่องนะคะ ใส่นมแพะเข้าไป1กล่องฟาดเกลี้ยงเลยค่ะ ขอบคุณแทนน้องบัดดี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนางก็มาโผล่ตรงหน้าต่าง พี่เขาเอาผักปลอดสารมาจากโคราชเนาะเราก็เสียดายว่า เอ๊ะจะทำอะไรนะที่มันเป็นหม้อเป็น ล่ำเป็นสันอย่างน้อยเราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านกินผักเนาะก็เลยจับทำจับฉ่ายเลย ทำจับฉ่ายซะเลย สูตรของเราก็ไม่มีค่ะถนัดทำแบบไหนก็ทำไป สูตรตามใจฉันนะคะ เนาะค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ หนูดีน่ารักค่ะ บางทีก็อยากให้หยอก ตามธรรมชาติของ น้องสีขานะคะ พ่อใหญ่เห็นน้องร้องพ่อใหญ่ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะป้าบป้าบน้องป้าบด้วยเสียงนะไม่ใช่ป้าบด้วยมือก็เลยบอกว่าพ่ออย่านะ ถ้าลักษณะอย่างนี้น้องหิว พ่อต้องเข้าใจนะ เพราะว่าส่วนมากบัดดี้จะคุกคีอยู่กับแม่วานะ ใช้เวลาอยู่กับแม่วา มากกว่าคนอื่นนะ พี่ชายมาก็แค่หอม จะไม่ได้อุ้มแล้วนะเตรียมลงแล้วนี่ใช้เตาถ่านนะ ใช้เตาถ่าน ใช้เตาถ่านนะคะ ผักก็ตามสบาย แต่วันนี้ขาดไปอย่างหนึ่งคือมะระนึกไม่ทัน เตรียมเตี่ยชุดจะไปหาพี่สาว จิตใจมันจดจ่ออยู่ตรงนั้น พอดีแกเจ๊โทรมาว่า คนเยอะ ขอเป็นวันเผาได้ไหม ภารกิจ ได้ไม่มีปัญหาเจ๊ งั้นก็เลยเปลี่ยนเป็นวันเผา เดี๋ยวต้องไปอุ้มพ่อใหญ่ทางนู้น เพราะแกยังไม่ลง ทุกคนตามสบายเด้อค่ะ ไหนจะเสียงเครื่องบินไหนจะผู้ป่วยนู่นนี่นั่น ขออนุญาตเด้อค่ะ อีมาลงโคงเคงสำหรับบ้านสาวา อันนี้ตักขึ้นมาใส่ถาดนี่ก่อนนะคะ ใกล้ๆ เราก็ไม่เก่งงานช่าง กระทะก็หูขาด หูหัก ตะหลิวก็หัก จะซื้อใหม่ก็เสียดาย ไม่รู้ว่าไง เวลาเขาจะลงเขาก็จะลงเลยนะคะ เขาไม่ได้คำว่ารอนะคะ ทางโน้นน่ะ เดี๋ยวไปอุ้มทางโน้นก่อน ปล่อยทางนี้ไว้ เดี๋ยวจะไปอุ้มทางโน้นลง อึ๊บ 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 ถ้าเป็นคนช้าแล้วโอ้ย นู่นเห็นไหมคะ กดจะลงก็จะลงนะคะ ไม่ได้ฟังเสียงใคร เดี๋ยวต้องไปอุ้ม อึ๊บ อึ๊บ ดีส่งเสียงแล้ว น้องดี น้องจอร์จบอกเหตุผลใช่ลูก เห่าทำไมต้องการอะไร ช่วยบอกเหตุผลด้วย เดี๋ยวไปอุ้มก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่นิวจ้าไม่มีในสูตรนะ แม่วามั่วสูตร แม่วามั่วสูตรเอา ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่สาวลิน คุณเสือเย็น มาใส่เตาถ่านนะคะ ใช้เตาถ่าน ขอหมุนกล้องไปทางนู้นอีกนิดนึงนะคะ เวียนหัวหน่อยนะคะ มันหม้อใหญ่อยู่ค่ะใส่น้ำที่บ้านไม่ทานน้ำตาลทรายขาวนะคะทานน้ำตาลทรายแดง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จอมืดหรือเปล่าคะ อืม เดี๋ยวนะคะทำไมจอมืดล่ะทีนี้ แถมร้อนอีกต่างหาก จะรอดไหมเนี่ย กี่นาทีแล้วเนาะ13 นาที อ่ะมาดูทางนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ ผักที่เราล้างไว้แล้วนะรอบนึง ก็จะล้างอีกรอบ เพื่อให้มันรู้สึกว่าสะอาดพอ ไม่ไว้ใจในการล้างผัก น่าจะหมดถ่านอีกเยอะ กว่าจะเข้าที่ ขี้แล้วขี้อีก มืดหน่อยนะคะมุมนี้ ไม่ไว้ใจ เอามือสัมผัสก่อน มุมนี้มืดใช่ไหมคะ มืดหน่อยนะคะ มืดจริงๆ เขาว่ากลัวมากเรื่องล้างผักเนี่ย เดี๋ยวหันไปทางโน้นเนาะ ขอสัก20 นาทีเนอะค่ะ ขอแค่20 นาที ล้างผัก ล้างแล้วก็ล้างอีก เอ้า เป็นซะงั้น ไม่มีอะไรพอดี มีแต่ดีพอ เอ้า เป็นซะงั้น โอเค โอเค ใจกลัวไม่ดีกลัวผักไม่สะอาด แสงแดดมา เดี๋ยวค่อยใส่หม้อค่ะ ผัดน้ำมัน น้ำมันเดี๋ยว ค่อยใส่ลงในหม้อแล้วก็ตั้งยาว แต่เดี๋ยวผักมันก็จะยุบลงค่ะ แจกจ่ายคนละถ้วยสองถ้วย กินผัก ผักเราก็ไม่ได้ซื้อ พี่ข้างบ้านให้มาปลูกธรรมชาติ เราซื้อแค่หมูหน่อย พอเอารสหวาน เน้นผักเป็นอาหาร ทานผัก โอเค อันนี้ก็คะน้ากวางตุ้ง ขอบคุณค่ะ 17 นาทีแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ล้น ดีเอ้ย อย่าอ้อนอย่าแอวนักเลยลูก เดี๋ยวเราใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลง เราผัดน้ำมัน เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม ทางนี้ไม่โอเค ไหนลองทางนี้สิ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ชัด โอ้ นี่เอ้ย อย่างอแงสิลูก อะไรก็กินแล้ว หามุมกล้องไม่เจอแม่นิว มาห้องนี้ มาคุยกับแม่ดิ จะเอาอะไร มันแดดมันเข่าค่ะแม่นิว มันเหลือหาอันมุมบ่ได้เนาะ หามุมบ่เจอ ผัดน้ำมันสักหน่อย ใส่เต้าหู้ ใส่เห็ดหอมค่ะที่รัก อย่าอ้อแอ้ให้มากนักนะดี้นะ แม่ยุ่งนะคะลูก รถมาเก็บขยะ เดี๋ยวค่อยเอาน้ำให้เขา ใส่เห็ดหอมเข้าไปค่ะแม่นิว มันคือเห็ดหอม แล้วก็ซั่ว เห็นไหมคะ เราใช้เตาถ่าน เตาแก๊สแล้วเราก็สามารถไปทำอะไรได้อีกหลายอย่าง เดินไปเดินมา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จับฉ่ายสูตรสาวานะคะ อ่ะ แดดโผล่อีกแล้ว เอาละค่ะ ล่ำลากันก่อนนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ อาจไม่สมบูรณ์ต้องขอโทษขออภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในการทำงานในสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ